ได้เลยนี่คือตัวอย่างสคริปต์บรรยายเสียงสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า Ford Ranger ในสไตล์ที่เป็นกันเองลื่นไหล และให้ข้อมูลแบบธรรมชาติสำหรับผู้ชมชาวไทย ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Right and Ref วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับกระบะพันธุ์แกร่งที่หลายคนรอคอยอย่าง Ford Ranger รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า กันครับ รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับรถกระบะที่ไม่ใช่แค่ใช้งานบรรทุก แต่ยังผสานความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ลงตัวที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดตอนนี้เลยครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อน Ranger สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยและบึกบึน ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่เป็นเอกลักษณ์พร้อมไฟ Daylight รูปตัว C ที่ดูดุดันกระจังหน้าใหญ่ทรงเหลี่ยมที่แฝงความแข็งแกร่งในทุกมิติ เส้นสายตัวถังมีความเฉียบคมไหลลื่นแต่แฝงไปด้วยกล้ามเนื้อ ดูแล้วรู้เลยว่านี่คือรถที่เกิดมาเพื่อทั้งงานหนักและความเท่ขณะขับขี่ในเมือง ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยก็ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียมมากขึ้น ในด้านขุมพลัง Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลาย เริ่มตั้งแต่เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดี่ยวและเทอร์โบคู่ที่ให้แรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร ในรุ่น B Turbo หรือถ้าใครอยากได้ความแรงสุดๆ ก็มีรุ่นเครื่องยนต์ วี หก Turbo สามจุดศูนย์ ลิตรที่ให้พละกำลังแบบจัดเต็มเรียกได้ว่าไม่ว่าจะใช้งานในเมือง หรือบุกป่าฝ่าดง Ford Ranger ก็พร้อมลุยทุกเส้นทางอย่างมั่นใจ ระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดก็ช่วยให้การขับขี่ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยครับ เข้ามาดูในห้องโดยสารกันบ้าง Ranger รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งในรถ เอส ยู วี มากกว่ากระบะครับด้วยการออกแบบภายในที่หรูหราเบาะหนังคุณภาพสูงหน้าจอทัชสกรีนแนวตั้งขนาด สิบจุดหนึ่งถึงสิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบ Sync สี่ เอ เวอร์ชันล่าสุดที่ตอบสนองได้ไวมาก การเชื่อมต่อก็ครบครันทั้ง ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี ระบบชาร์จไร้สายและช่องจ่ายไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สำหรับใช้งานนอกสถานที่ก็มีให้ด้วย ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Ford ก็ไม่ยอมแพ้ใครครับ Ranger มาพร้อมกับระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัจฉริยะ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาเรียกได้ว่าขับได้อย่างมั่นใจทั้งในเมืองและนอกเมือง ไม่ว่าจะมือใหม่หรือมือเก่าก็รู้สึกอุ่นใจทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย สำหรับราคา Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ในไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ แปดแสน ปลายปลายไปจนถึงรุ่นท็อปเกือบเกือบ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือกครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Toyota Hilux Revo หรือ Isuzu D-Max แล้ว Ranger จะเด่นเรื่องเทคโนโลยีภายในความนุ่มนวลของช่วงล่าง และดีไซน์ที่ดูมีความพรีเมียมกว่าเล็กน้อย แต่แน่นอนว่าราคาก็จะสูงกว่าด้วยเช่นกัน สรุปแล้ว Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องการรถใช้งานสมบุกสมบัน และคนที่อยากได้รถที่มีสไตล์พ่วงด้วยเทคโนโลยีที่ครบครันใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการท่องเที่ยว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองมากๆในปีนี้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Right and Ref ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากต้องการให้ปรับความยาวให้พอดีเป๊ะตามเวลา หรือเน้นบางจุดเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับ